ด้วยความพยายามของรัฐบาลของท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชาที่บอกว่าเราจะไม่ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลัง วันนี้นะคะกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้นำเรื่องราวที่มาเชิดชูเกียรติและการให้โอกาสและการมีศักดิ์ศรีการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขของอีกหนึ่งท่านที่อยากให้ได้รู้จักในวันนี้ค่ะ
Living หล่อหลอมหนิงให้หนิงรู้ว่าถึงแม้ว่าเราจะป่วยแต่คุณค่าของความเป็นคนของเรามันไม่ได้หายไปไหน มันไม่ได้กระทบอะไรกับใจของหนิงเลย กลับมีความรู้สึกดีต่างหากที่เราสามารถบอกได้นะว่าเราป่วยเป็นจิตเวช สวัสดีค่ะ อุศนิสายกระโชติหนิงค่ะ หนิงเป็นเจ้าหน้าที่ของสมาคมเสริมสร้างชีวิตหรือ Living Recovery Center ค่ะ หนิงทำหน้าที่เกี่ยวกับตอนนี้ดูแลเรื่องบัญชีการเงินประชาสัมพันธ์ peer support เพื่อเสริมสร้างชีวิตแล้วก็ Job Club ในส่วนของเบเกอรี่ค่ะ หนิงก็เป็นคนคนหนึ่งค่ะที่คุณหมอวินิจฉัยแล้วว่าเป็นจิตเภทค่ะ ตอนเด็กๆคุณพ่อกับคุณแม่ของหนิงแยกทางกันค่ะ ตัวหนิงเองก็ไม่สามารถอยู่กับใครได้เลยค่ะ ทำให้หนิงหนีออกจากบ้านนะ ไปอยู่กับเพื่อน ตอนนั้นเริ่มเป็นความเครียดสะสมแล้วค่ะ แต่ว่าหนิงไม่รู้ตัว ไปอยู่กับเพื่อนก็ยิ่งแย่เข้าไป เพราะว่าก็เริ่มกินเหล้าแล้วก็สูบบุหรี่ค่ะ คือตอนนั้นความทรงจำของตัวเองไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองเป็นอะไร รู้มาจากที่คุณแม่เล่าให้ฟังค่ะว่าเพื่อนโทรไปหาคุณแม่ที่บ้านบอกว่าให้มารับตัวหนิงกลับ เพราะว่าหนิงเริ่มมีพฤติกรรมแปลกๆ ก็คือการพูดคนเดียว คุณแม่เล่าให้ฟังว่าหนิงไปอาละวาดข้างนอก จนคุณแม่ต้องตัดสินใจพาไปที่โรงพยาบาลศรีธัญญาค่ะ แล้วคุณหมอก็วินิจฉัยค่ะ ว่าหนิงเป็นจิตเภทก็คือหูแว่วหลงผิดแล้วก็ประสาทหลอนไปค่ะ ก็ได้แอดมิดอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ ตัวหนิงเองเนี่ยหนิงไม่ยอมรับว่าหนิงป่วย เพราะหนิงเชื่อในหูแว่วที่หนิงได้ยินนั้น ทำให้ยาที่คุณหมอให้มาหนิงไม่ทานทานแล้วหนิงก็หยุด จนหนิงอาการเกิดอาการดื้อยา พอหนิงรู้ตัวก็คือหนิงเห็นภาพภาพหนึ่ง คุณแม่หนิงนั่งร้องไห้ หนิงเพิ่งทราบว่าคุณแม่ต้องออกจากงานเพื่อมาดูแลหนิง จนนะจุดนั้นหนิงมีความรู้สึกว่าเราจะป่วยไม่ได้แล้ว พยายามที่จะปรับตัว เพราะว่าทุกอย่างคือเราคิดถึงคุณแม่ เงินเดือนที่ได้มาหนิงเก็บ แล้วก็คือทั้งแทบจะทั้งหมดนะคะ ทุกบาทเลยก็คือส่งให้คุณแม่หมด อันนี้เป็นการจุดประกายในชีวิตของหนิงเลยนะ คุณหมอสมรักชวนให้หนิงมาทำงานที่ Living ค่ะ มันเป็นโอกาสแล้วก็ความสว่างใหม่ของหนิงทั้งหมดเลย จริงๆ Living เรามีหลักการที่อยู่ด้วยกันแล้วเขาหล่อหลอมหนิงให้เชื่อว่าความเจ็บป่วยมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งในชีวิตของเราแต่มันไม่ใช่ทั้งหมดอัตลักษณ์ของเราที่มีความน่ารักความพยายามความอดทนของเรามันยังอยู่กับเรามันไม่ได้หายไปไหน การคืนสู่สุขภาวะของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันค่ะ ในการคืนสู่สุขภาวะของหนิงเนี่ยหนิงยังเห็นว่าชีวิตหนิงยังมีความสุขมีความหมายแม้ว่าหนิงยังเป็นโรคจิตเวชอยู่คำว่าหายของหนิงเนี่ยหลายคนอาจจะมองว่าเอ้ยฉันไม่ได้ยินหูแว่วแล้วฉันหายถึงแม้ว่าหนิงจะได้ยินเสียงหูแว่วแต่หนิงรู้แล้วว่าอันนี้มันคือหูแว่วหนิงหนิงสามารถแยกแยะได้แล้วอะค่ะว่าเฮ้ยเราเราไม่ต้องไปฟังเขานะ ที่ Living เรามองว่าทุกคนเป็นคนที่มีคุณค่าเหมือนกันค่ะ มีความปรารถนาที่เราจะมีชีวิตที่ดีเหมือนกันอยู่ที่นี่เราจึงเคารพกันและกันหนิงได้สิทธิ์ใช้สิทธิ์ของบัตรคนพิการในมาตรา สามสิบห้า หนิงก็ได้โอกาสตรงนี้ละค่ะจากบริษัทที่สามารถมาทำงานให้กับสมาคมหรือองค์กรที่ ที่ทำสาธารณประโยชน์อย่าง Living อย่างนี้ได้ ตอนนี้หนิงก็ใช้มาตรานี้อยู่แล้วก็ support หนิงในเรื่องของของของเงินของเงินเดือนที่ได้รับก็เป็นค่าแรงขั้นต่ำมา แล้วก็ได้สิทธิ์คนพิการเนาะเดือนละแปดร้อยบาท
คนพิการและผู้ดูแลคนพิการที่ได้ลงทะเบียนและมีบัตรประจำตัวคนพิการ สามารถรับสิทธิเบี้ยความพิการ โดยกลุ่มความพิการได้รับเบี้ยเงินพิการ แปดร้อย บาทต่อเดือน ตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป คนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการและมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รวมถึงเด็กพิการทุกคนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี จะปรับเพิ่มเบี้ยความพิการจาก แปดร้อย บาทเป็น หนึ่งพัน บาท คนพิการท่านใดที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนรับเบี้ยคนพิการ ให้ติดต่อสอบถามที่อบต.เทศบาล หรือสำนักงานเขต
นับตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ ต้นไปนะครับ กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะครับ จะเปิดระบบการให้บริการกู้ยืมเงินออนไลน์ให้สำหรับพี่น้องคนพิการ หรือผู้ดูแลคนพิการที่มีความประสงค์จะ ยื่นกู้ยืมเงินนะครับ ซึ่งท่านสามารถยื่นกู้ทางระบบได้เลยตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ เป็นต้นไปนะครับ ในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ พี่น้องคนพิการทุกคนครับ ก็สามารถ ยื่นคำร้องนะครับ ขอรับบริการการเข้าถึงสิทธิ์ในมิติต่างๆนะครับ จากกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทางกรมเองก็จะดำเนินการให้ความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนรวดเร็วนะครับ เพื่อให้คนพิการเราได้รับการช่วยเหลือดูแลอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกันในสถานการณ์โควิดครับผม
สนับสนุนการผลิตโดย กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์